สวัสดีครับ นี้เราอยู่กับช่องสาวแคทนะครับ <laughs> นี่ครับ
มันต้องขามปั๊มปตทนะพ่อ
ข้าวโพดของ ช่างหนุ่มรถตักนะครับ
พ่อต้องไป
ช่างที่ทำรถไถเรานะครับ
มันมันเลย
อันนี้เจ็ดแปดเก้าอายุแปดสิบ
มันยังเยี่ยงนิดนึง
ห้าวันครับ
ครับ
อืม อันนี้ต้นข้างนอกฝักมันก็จะใหญ่เป็นธรรมดานะครับ
พ่อต้อง
แต่
เหลือ
มันใหญ่ทุกฝักแน่นอน
กลับคืนเลยพ่อ
ที่ที่ปล่อยให้รกอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราจะบดต้นขายต้นนะ เนี่ย เราจะขายต้น
แล้วเขายังไม่ถมดินนะให้ข้างล่างเปิดข้างล่างก็หน่อยก็ได้นะ
เนี่ยเพราะว่า ที่เรา อ๋อให้มันรก เพราะว่าเราจะบดขายต้นกัน แล้วเขาก็จะเกี่ยวหญ้าไปด้วย <laughs> เพราะว่าเป็นรถตัดตัดถึงดินครับ แต่ว่าตอก็อาจจะ
หยุดเลยถ้าไม่นิ่งเพราะว่าเราไม่ให้นิ่ง
สูงอยู่ขนาดประมาณนี้ ที่ตัดไป แต่ก็ได้หญ้าไปด้วยนะ หนักแน่นอน อันนี้แปซิฟิกเจ็ดแปดเก้า ปุ๋ยไม่ได้ใส่นะครับ ปลูกรอบที่ประมาณรอบที่เกือบสิบแล้ว <laughs> แต่รองพื้นด้วยขี้ไก่ นี่ แปดสิบห้าวัน บดบด
น้ำมันก็ตึงๆนะ
เดี๋ยว มาคอยมาติดตามตอนอ่าอะไรนะ ตอนบดอีกนี่เห็นไหมหญ้าเนี่ยมันเป็นแผนครับ <laughs> แผนวงการครับ ถ้าเกี่ยวอันนี้มันมันแห้งขอบนะครับ เพราะว่ามันแล้ง ฝนเพิ่งมาตก เนี่ย ไม่กี่วันเนี่ย ตั้งแต่ปลูกมาตกครั้งเดียวครับ จนออกดอกติดฝักแล้ว เพิ่งมาตก ที่
แคลเซียมไม่ได้เสริม
แคลเซียมไม่ได้เสริมครับ ปุ๋ยไม่ใส่ครับ ทิ้งไว้บ้าน
นี่สี่ฟักนี่ดู
อืม อันนี้ อันนี้ อันนี้มันสมบูรณ์นะมันอยู่ขอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ว่ามันก็มีแค่สองฝักนี้แหละ
ที่
ใครว่า ใครว่าเจ็ดแปดเก้าฝักสองไม่มีนะเนี่ย ถ้ามันสมบูรณ์นี่ เห็นไหม นี่ฝักแรกไม่ต้องดูหรอก ยังไงก็มี
ตอนนี้พวกนี้
อืม เจ็ดแปดเก้า เดี๋ยวเจ็ดแปดเก้ามีพันธุ์ใหม่ออกมาแล้วนะครับ ถุงสีฟ้าตัวท็อปตัวท็อป โอ้ยพี่หนุ่มเอ้ย เกี่ยวยาไปด้วยเนี่ย อันนี้ถ้าเป็นแต่ต้นข้าวโพดก็ตีไว้ไร่ละเจ็ดตันนะ ตอนนี้รับซื้ออยู่ที่ตันละ หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ใครสนใจติดต่อมา
ไม่มีค่าเกี่ยว ไม่มีค่าบรรทุกนะ แต่
ถ้านอกเขตก็ร้อยไร่ขึ้นไปถึงจะไปให้
<laughs> แต่ รับซื้อเฉพาะของลูกไร่นะถ้าตันละพันห้า
โอบ โอบนี่มันจะ
ถ้าอยู่ในโครงการเราก็
ไม่ได้ฉีดยาเลยเนี่ย
ซื้อ พันห้า แต่ถ้าไม่อยู่ในโครงการก็ พันเท่าไหร่นะ ประมาณพันสาม
หมูอมนะเว้ย
พันสี่ แล้วแต่ครับ โอ้ เก็บสายถึงไหนแล้ว คนเก็บสาย เกือบตายครับ มันดึงยากครับ หญ้านี้หนักนะครับนี่ คิดดูว่าถ้ามันตัดไปด้วยสิบไร่นี่ หนักขนาดไหนเนี่ย ขายหญ้าด้วยครับ ขายหญ้าตันละพันห้า <laughs> พี่นพ ขายหญ้าตันละพันห้า
ใช่
<laughs> สิบไร่ได้กี่ตันวะเนี่ย <laughs> โอ้โห เจ็ดแปดเก้า ไม่อยากเดินเข้าไปข้างในนะครับกลัวงูเหลือมรัด <laughs>
ระวังนะพี่หนุ่มเตือนด้วยเคยเห็นไหมพี่
เออ
ปีกายมันเลื่อยเขา ยังใหญ่
ดูครับ เจ็ดแปดเก้าอันนี้มันงอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะพี่เนาะเราเตรียมดินไม่ดีมันเป็นก้อนหน่อย รอบนี้เราจะตีให้เป็นผงเลย
มันจะตกวัน ตีดินตีมันก่อน
ครับ
ไอ้รอบที่แรกก็โต๊ะก็โต๊ะยังตีไม่ทันเรียกเลยโต๊ะใส่อยู่
นั่นแหละ
อันนี้เราจะบดไปให้วัว แต่ตอนบดเราก็ต้องพ่นจุลินทรีย์ไปด้วยนะ เพราะว่าเขาจะเอาไปหมัก ใส่ตัวหนอน อันนี้มันแรงเกินแล้วอากาศมันร้อนข้าวโพดมันเฉาพอมันโดนฝนเนี่ยมันก็สดชื่นอยู่แต่ว่ามันก็เหลืองใบบน บ่มน้ำเนี่ย ถ้าอยากเจาะน้ำนะ นี่น้ำสามแรง แปดแผ่น โครงปรับได้แล้วเนี่ยปรับได้ เนี่ยติดต่อช่างนี้เลยครับ ช่างต้นโซลาร์เซลล์รับประกันไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวมารอติดตามคลิปหน้านะครับ
ตอนเขียวตอนเขียว
รถบดกำลังมาครับ ทีมงานของเรากำลังมาแล้ว
กำลังเดินทางทีมงานไอ เที่ยงทำ
เที่ยงทำค่ำขยึก
เช้าไม่ทำ แล้วก็เลิกเที่ยงคืน อืมบ๊ายบาย
<laughs>